ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอนามน ขอรายงานผลการปฏิบัติงาน ประจำเดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2565 1. ด้านการศึกษาขั้นพื้นฐาน กศน.อำเภอนามน ได้ดำเนินจัดกิจกรรมปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่ ประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 หลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ทั้ง 5 ตำบล ในวันที่ 23 ถึงวันที่ 26 พฤษภาคม พุทธศักราช 2565 มีการจัดโครงการเสริมสร้างความรู้สู่หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โคกหนองนา สำหรับนักศึกษาทั้ง 5 ตำบล ได้แก่ กศน.ตำบลนามน จัดกิจกรรมณศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงโคกหนองนา ตำบลนามน 2. กศน.ตำบลยอดแกง จัดกิจกรรมณศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงโคกหนองนา ตำบลยอดแกง 3. กศน.ตำบลหลักเหลี่ยม ณ ศูนย์เรียนรู้โคกหนองนาเศรษฐกิจพอเพียง ตำบลหลักเหลี่ยม 4. กศน.ตำบลหนองบัว ณ โคกหนองนานายณรงค์ตาลพันธ์ บ้านหนองบัวในหมู่ที่ 4 ตำบลหนองบัว 5. กศน.ตำบลสงเปลือย ณ ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าการเกษตรอำเภอนามน 2. ด้านการศึกษาตามอัธยาศัย ได้มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านผ่านสื่อออนไลน์ ประจำเดือนพฤษภาคมจำนวน 61 ฉบับ และได้มีการลงพื้นที่แจกหนังสือความรู้เกี่ยวกับการฉีดวัคซีนโควิด-19 พร้อมด้วยหนังสือสมุนไพรต้านภัยโควิด-19 ให้กับครอบครัวรักการอ่านทั้ง 5 ตำบล 3. ด้านงานภาคีเครือข่าย กศน.อำเภอนามน เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาแหล่งน้ำลำห้วยทุ่งนาแค เนื่องในวันประถมบรมราชาภิเษกพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ณ ลำห้วยทุ่งนาแค หมู่ที่ 1 ตำบลนามน อำเภอนามน จังหวัดกาฬสินธุ์ ร่วมกันจัดทำทุงส่งมอบทุงสามมิติให้กับที่ว่าการอำเภอนามน ให้เกียรติรับมอบโดย นางสาวอ้อมอารี ยี่วาสี นายอำเภอนามน เพื่อนำทุงที่รับมอบเข้าร่วมในงานวันวิสาขปุณณมีบูชา ประเพณีสรงน้ำพระธาตุยาคูทะเลทุงอีสาน ประจำปี 2565 ระหว่างวันที่ 13 ถึงวันที่ 17 พฤษภาคม 2565 ณ โบราณสถานพระธาตุยาคู ตำบลหนองแปน อำเภอกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ ร่วมกิจกรรมโครงการนุ่งผ้าไทยเข้าวัดปฏิบัติธรรม วันธรรมสวนะของอำเภอนามน ณ วัดเดชอุดมวนาราม บ้านโนนสามัคคี หมู่ที่ 13 ตำบลนามน อำเภอนามน จังหวัดกาฬสินธุ์ โดยนางอ้อมอารี ยี่วาสี นายอำเภอนามนเป็นประธาน ร่วมกิจกรรมจิบกาแฟยามเช้าณเฮือนนามน เป็นการพบปะในรูปแบบการพูดคุยเสวนา แบบเป็นกันเอง เพื่อการเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างส่วนราชการท้องที่และท้องถิ่นในเขตอำเภอนามน กศน.อำเภอนามน ร่วมแสดงความยินดีให้กับน้องเบนนี่โนนทนำ นักกีฬาทีมชาติไทยเจ้าของ 1 เหรียญทองวิ่งผลัด 4x400 เมตร 1 เหรียญเงินวิ่ง 400 เมตรหญิง 1 เหรียญเงินวิ่งผลัด 4x400 เมตรหญิงในการแข่งขันกีฬาซีเกม ครั้งที่ 31 ที่ประเทศเวียดนาม งานตามนโยบายและจุดเน้น กศน.อำเภอนามน เข้าร่วมการประชุมประจำเดือนเพื่อมอบหมายและติดตามการปฏิบัติงาน กลุ่มอำนวยการ กลุ่มจัดการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย กลุ่มภาคีเครือข่ายและกิจการพิเศษเพื่อติดตามการปฏิบัติงาน นายประชาคมผู้เล่นคู่ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอนามน พร้อมด้วยนายจิรเดช กล้าขยันครูชำนาญการ และนางสาวกุมาริกาเครือวันครูผู้ช่วย เข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการพัฒนาเกณฑ์ตามตัวชี้วัดการประเมินผลการปฏิบัติงานและทบทวนประเด็นท้าทายในข้อตกลงในการพัฒนาการ PA ของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา สำนักงานกศน.จังหวัดกาฬสินธุ์ ณ หอประชุมบูรพา สำนักงานกศน.จังหวัดกาฬสินธุ์ ร่วมกิจกรรมวันปลูกต้นไม้ประจำปีของชาติ พ.ศ. 2565 ตามโครงการและกิจกรรมปลูกต้นไม้และปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาภิเษก ภายใต้ชื่อ รวมใจไทยปลูกต้นไม้เพื่อแผ่นดินไทย โดยร่วมปลูกต้นไม้บริเวณรอบๆหน่วยงาน ณ กศน.อำเภอนามน จังหวัดกาฬสินธุ์ เข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาเกณฑ์ตามตัวชี้วัดการประเมินผลการปฏิบัติงานและทบทวนประเด็นท้าทาย ข้อตกลงในการพัฒนางาน PA ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สังกัดสำนักงานกศน.จังหวัดกาฬสินธุ์ระยะที่ 2 โดยมีนางพรทิพาคาวีวงศ์ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธาน ประชุมณห้องประชุมบูรพาสำนักงานกศน.จังหวัดกาฬสินธุ์ ร่วมรับชมการถ่ายทอดสดการประชุมเชิงปฏิบัติการขับเคลื่อนการจัดการศึกษา กัญชาและกัญชงสร้างสุขภาพสร้างรายได้ จากห้องประชุมบุญเกตอาคารหอประชุมคุรุสภากระทรวงศึกษาธิการ ผ่านช่องทาง Facebook Live และเพจ ETV Channel โดยมีดร.กนกวรรณ วิลาวัลย์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานกศน.อำเภอนามนขอจบการรายงานผลการปฏิบัติงานแต่เพียงเท่านี้ขอบพระคุณค่ะ